เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง Mik Berry Channel หรือว่าช่องของพี่มิกและก็น้องออเรนนั่นเอง ก็คือวันนี้พี่จะมาแต่งตัวแล้วพี่ก็เลยเข้ามาเลยในอวตาร นะฮะก่อนอื่นเรามาเลือกสีกันก่อนเลย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นอาหารให้เจ้าออเรนด้วยนะเพราะออเรนช่วงนี้ไม่ค่อยมีอาหารอะไรให้กินเลยนะ ว่าแต่วันนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรกันเหรอ พี่มิกก็คือวันนี้พวกเรามาอยู่ในเกมเอาเป็นว่าเรามาเล่นกันก่อนเลย สีผิวคงไม่ต้องเลือกหรอกมั้ง พี่ก็คงต้องเป็นผิวนี้อยู่แล้วเพราะพี่ค่อนข้างผิวขาวเลยทุกคน โอเคต่อไปผมพี่รอ จำผมไม่ได้อะ <laughs> แต่ผมน่าจะประมาณนี้ปะ ขอแป๊บนึงนะทุกคน ทุกคนจำตัวละครพี่ได้อยู่ไหม เดี๋ยวพี่เอาแบบออกมาให้ดูนะแป๊บนึง พี่คิดว่าพี่เอาเป็นชมพูและเดี๋ยวปรับเองดีกว่า ตอนนี้กำลังสวยเลยพี่ชอบ โอเค อะไรเราตับไปมาเลย ส่วนตา ตอนนี้ก็น่าสนใจแต่ปกติตาพี่จะ มีดาวแต่แล้วก็ไม่มีรูปหัวใจด้วยนะ เฮ้ยตานี้น่ารักนะแต่ไม่ใช่สีพี่ เฮ้ยอันนี้น่ารัก นะทุกคนพี่จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำขอร้อง นักเรียนญี่ปุ่นนะเอาเหมือนไม่เอา อันนี้ก็แซ่บเกิน หัวนี้ว่าอันนั้นแซ่บแล้วอันนี้แซ่บกว่าไอ้แฮ เอาล่ะทุกคนเรามาต่อกันเลย พี่คิดว่าเราไม่ต้องมาคิดอะไรมากแล้วเนาะเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็แซ่บเกินโห มาเป็นนักร้องเลยกินนี่มาตั้งอีกกันดีไหม เรามาเลือกกันอุ้ยนี่น่ารัก เอาล่ะตอนนี้เราก็มาต่อแล้วนะเมื่อกี้โฆษณายาวมาก เฮ้ สรุปคือหัวพี่ไม่มีนะพี่จะไม่ค่อยได้แล้วสร้อยมีสร้อยไหมมีสร้อยไหมแต่ปกติพี่ไม่ใส่สร้อยนะ ไม่มีสร้อย orange ก็ไม่เอา แล้วกระเป๋ามี orange ไหมอันนี้ค่อยๆ orange แต่ orange ไม่ได้สีคล้ำเฮ้ยอันนี้น่ารัก พี่เก็บอันนี้ไว้ก่อนเพราะอันนี้ค่อนข้างน่ารักอันนี้ความส่วนตัวอยากได้นะไม่ได้เหมือนเฮ้ยนี่ก็สวยสวยหมดเลยทุกคน ทำไมไม่เปลี่ยนจากสีฟ้านี้เป็นสีส้มเนี่ยฮะ ออเรนไม่ดังใช่ไหมเพราะออเรนไม่ดังใช่ไหม ทำไมไม่เอา orange มา ทำไมไม่เอา orange ไม่เอาส้มมาเอาเย็นหน่อยเอานะทำไมไม่เอามาให้ เอางั้นพี่คิดว่าพี่เอาอันนี้ละกัน <laughs> เพิ่มความน่ารักก็เอาเงินให้โดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ โอเคเอานั้นเธอพูดเสร็จแล้วใช่ปะเสร็จแล้วครับ โอเคเรามาดูกัน ส่วนปีกพี่ไม่ มันจะไม่มีหูแมวจริงดิอุ้ยแมว ไม่มีแมวซ้ำเลยเหรอจ๊ะ อุ้ยน่ารักนะทุกคน มันน่ารักหมดเลย แต่ว่ามันจะน่ะเกมมันจะน่ารักกว่านี้ถ้ามันมีน้องออเรนเนี่ยพี่น้องออเรนไม่รักใช่ไหมอ๋อเกือบกดผิดแล้วฮีแทนแทนตัวหลักของอันนี้และไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะ <laughs> มันจะดีกว่านี้ถ้าเกมโฆษณาน้อยกว่านี้เนี่ยโอ้โหโฆษณาอย่างเยอะเลย เอาล่ะพี่คิดว่าทุกคนคงสงสารออเรนเอาเงินมาให้ออเรนหน่อยได้ไหมครับ เอามาให้สัก5 บาทก็ยังดี โอเค เอาล่ะ วันนี้เงินขอไปก่อนละกันนะ บ๊ายบาย